ทีมงานลงไปหาปลาปูนอยู่ฟังพุ่นล่ะน้องไผ่กับน้องวันศิลป์กำลังมาแต่กันยกขึ้นมากันน่ะน้องไผ่โอ้หมานอยู่
มีน้องหอยอัน
น้องไผ่โอ้
เนาะ ปลาซิวหอย
กิน
เอาปิ้งปลาไก่สุกไปบัดนี้เฮา
โอ้
ใส่ มื้อนี้บ่แม่นกินทะเลเด้อจ้ะ
บัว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 
หมดแล้ว
บักขาม
บักขาม เอาไป
สวัสดีตอนเที่ยงเที่ยงเด้อมื้อนี้ โอ้ยหากินหญ้าจ้ะหลายคัก นี่ตู่บ่กล้าเข้าไปถ่ายใกล้ ทีมงานลงไปหาปลาปูนอยู่ฟังพุ่นล่ะ น้องวันศิลป์กับน้องไผ่พากันไปหาเก็บบักหอย แม่ตู่เจ็บอยู่น้ำฟังเฝ้ากาแฟ เอากาแฟไปถาพญรุ่นลงไปตึกปลาอยู่พูนฟังไกลๆพุ่นจ้ะ นี่ก็ อีกฝั่งหนึ่งเลี้ยเพิ่น จอดเทียบไปเพิ่นสิลงหาปลา ยังบ่ทันฮอดเวลาเพิ่นจ้ะเดี๋ยวแม่ตู่พาไปเบิ่งไกลๆ บ่ทันขึ้นมาอยู่หมู่ทีมงาน อยู่ไกลๆพุ่นล่ะจ้ะเดี๋ยวแม่ตู่สิ ไปฝานบักฮุ่งถามหมู่ก่อน กางเต็นท์ตั้งแคมป์ใส่รถอีเขียวหน่อยนี่ล่ะจ้ะ แม่ตู่ฝานบักฮุ่งถามหมู่ได้ เดี๋ยวก็สิใส่ แช่น้ำแข็งไว้ให้มันกรอบๆรอทีมงานขึ้นมาก่อนจ้ะ แป้น้อยนอนหาสนห่มอยู่ สนห่มหม่องไหนมันเย็น นอนนอนไหลละ ลงไปน้ำหมูบ่ได้จ้ะหมูไปตึกหว่านแหไปไกล ถ้าอยู่ห่มอยู่เต็นท์ก็มีตู้กาแฟหน่อยน้องไผ่กับน้องวันศิลป์กำลังมา ได้บ่ล่ะบักละ
ไปอยู่ครับ
เอ้ยใส่ละหมู่อัน ปูรุ่นตึกหว่านแหไปฮอดไสแล้ว ป๊าดไกลๆพุ่นเตี่ย
แม่น
ใส่กันยกขึ้นเบิ่งกันน่ะน้องไผ่โอ้หมานอยู่
มีน้องหอยอันหอยลายแล้วก็หอยกี้กี้
โอ อุ้มใส่กันติลูก
แม่นครับ
ไปเข้าห่มลูกเข้าห่มซะก่อนบัดนี้มันแดด ไอ้เทศกระกะมังละ น้องไผ่กับน้องวันศิลป์ อุ้มบักหอยลูกบัก
ไอ้นี่กันนี่นี่
ได้กุ้งตัวหนึ่ง
กุ้งตัวนี้
หอยจีบจีตัวบักละ
ถ้าได้ตายไปเลย
ฮะ เอาไปปล่อยซะเพียงตัวเดียวนึงกุ้งไหม
กุ้งตายแล้ว ตายแล้ว
ตายแล้วติโอ้ตายแล้วก็เอาไว้หันละ
เนี่ย
เดี๋ยวยาเสียน้ำมาล้างมาแช่ไว้
หอยกับกี้ก็มีอันนี้นะวุฒ
ไปพักกันพักผ่อนก่อนลูกมันนี่มันร้อนคักโพดไป
พี่ ที่ไปเล่นอยู่
เอาอย่าเพิ่มไปเท่ากัน มันล่า โอ้แม่น้องไผ่กับแม่น้องไอ้กำลังทยอยกันขึ้นมาแต่ละ สองคนสามคนหมานบ่บูพุ่น กำลังพากันขึ้นมาหมานบ่ล่ะ
หมานคัก
ก็ได้ต้มอยู่
อ๋อ
หมานคักพี่น้อง สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ
ไอ้ เต็มกระสังเลย
น้องไผ่
น้องรุ่นกับแมวสินท่านมา
น้องไผ่โอ
พี่น้อง้ เต็มกระสัง
หมาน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 
หลายคัก
เดี๋ยว
บากแหกัน
ทั้งปลาต้มปลาปิ้ง
โอ้ยพญรุ่นกับแมวสินมาคอยทยอยมา น้องไผ่กับน้องวันศิลป์ขึ้นมาแล้ว ได้บักหอย พ่อใหญ่รุ่นกับแม่น้องวันศิลป์กับพ่อใหญ่ดา ตามกันขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว กำลังมาหมานว่าพุ่นนี่ โอ้ ใส่น้ำกันว่าใดพุ่นไม่ได้ถงหยังบ่แม่วันศิลป์ เป็นไดล่ะ หมู่เพิ่นหมานบ่พ่อใหญ่รุ่น
ก็ได้แน่อยู่เด้
เตี้ย
ผู้ใดผู้บ่อยู่ผู้ได้ปลาต้มปลาบ่ต้มก็มี
ไปอยู่ดอกเนาะ
เอาฟืนมาว่าสิมาดังไฟบ่นะ
จ้าพี่น้อง
จนว่าเปียกเลย
จนว่าแห้งก็ว่านะ
ยามมาสวัสดีครับ
เปียกกันแล้ว
เปียก พาน้ำมา
ไป เดี๋ยวข่อยดังไฟขึ้นฝานบ่ฮงถาหมู่แล้ว
อยู่ปานหูแล้ว
ตากแหไว้
พอดีแล้ว
เอาเต่าเฮากะ
ดังไฟ ต้ม
<laughs> ธรรมชาติคักพี่น้อง เต่าหน่อยเพิ่น สิต้มปลาปิ้งปลาตำบักหุ่งจ้ะ หยัง เครื่อง
ตะไคร้กับข่าเสียวลง
เอาลงไป โอ้
มีสมหยังบ่ล่ะ
ลงเลยบ่แม่น้องไฟ
กลางแจ้งเฮาก็คักบักสมเฮามีบ่
ผักหอม
แม่ว่าจินคือว่ามีบักขาม
มีบักขาม
เอาลงไปคันมีบักขามอยู่
มีอยู่
เออพักติ้วเนี่ยพักติ้ว
เออ
มีอยู่ผักติ้วก็ได้
ผักติ้วเฮามานำอยู่ ปลาเฮาได้ สดๆเฮาสิต้มสิปิ้งโอ้ย
โอ้คือปอกหมูแดงมานำเนาะ
ต้มปลาเสียบทง
ปลาเสือบทง เอาปลาเสือบทงนั่นปิ้ง
เอาลุงรุ่นได้สองตัวเท่านี้บ่
เอาได้หลายตัวอยู่เด้เนาะ
น้อยข่อยได้ตัวอยู่เด้
หลายตัวอยู่
ข่อยว่ามันสี่ตัวเจ้าข่อย
นั่นน่ะ
ต้มส้มปลาเสียบทงเบิ่งนะ
สี่ห้าตัวนี่ปลาสุก
ปลาเสือบทงเอามาต้มส้มปลาอีเติบน้องนุ่นว่า มาอันต้มส้มก็แซ่บคือกัน ปลาเสือบทงพี่น้อง ได้จักตัวเลยจิต
สาม
สามตัว
ก็ว่ากิน วันนี้แซ่บก็แซ่บวันนี้เรากินน้ำมูลูกหลาน
ยายดา ยายดาแล้วว่ามากินน้ำมูลูกน้ำหลานนี่ล่ะแซ่บอ่ะ
นั่นลงพอดีลงไข่ดิ
<laughs> มารุ่นมาอีกแล้วพ่อใหญ่ ปลาเสือบทุ่งนี่ล่ะแซ่บ
กินกับบ่ยาก
อิหยังจี้หอยติ
จี้หลายแล้วก็ลูกเออละ
ฮะ
เคี่ยวเคี่ยวพระท่าน
โอ้ยงุ้มหอยได้ก็สิจี้หอยกิน
จี้ จี้บอกหอยเอาจี้บอกลาจี้
เอ้ามันเป็นตาได้กินย้อนบ่น้อหอยน้อยปานนั้น
กินดู
<laughs> หอยใหญ่ก็บ่มี
แล้ว
<laughs> พี่น้อง
หอยหน่วยอันสุดใหญ่ซ้ำนี่พะนาน้องมันสินว่านั่นมันจี้ข้าวเดียวมันอ้าแล้วเห็นบ่
ได้ <laughs> หน่วยน้อยคักน้อยแหน่
บักหอยหยังก็บักละ
หอยเยอะมาก
หอยเล็บมา
หอยเล็บม้าไว้แต่ไปผัด
หมวกไปใส่ลูก พูดหมวกไปเอาผลยาตากไว้ให้
ใส่หมวกแหน่มันร้อน
ไปเอาแน่เร็วเร็ว ของมันสิน
โอ้หมอขดดวงๆแล้ว
ไข่เต็มท้อง ลงไป
ปลาไข่
แซ่บบ่บักลาจี้บ่หอยลูก
ครับ
เอ้เอาแซ่บก็จี้กินลูกจี้กิน
จี้กินคันแซ่บ แม่นเต็มหม้อเลยเฮา
อุ้มไฟกัน
มาใหม่ๆสดๆนี่แซ่บคักพี่น้อง นี่ล่ะเพิ่นเอิ้นปลาต้ม
ตรงกลางห้วยค่ะน้อง
เออหอน
<laughs> ปลานิลพี่น้อง
ฮ้อนละ นี่
นะ
นี่หอยกิ๊บกี้สุกแล้ว
ปลาสวบทงหรือปลาหยังก่อนนี่
สวบทง
สวบทงพี่น้อง
เฮ้ย มีปลานี่พร้อมบ่
นี่แล้วคุณ
พวกปลานินนอน
น้ำ
อุ้ยไฟหอยกิ๊บกี้สุกแล้ว
สุกแล้วก็ออกมากิน สุกแล้วก็ออกมากิน
เอ้
เอาเต็มหม้อเลยพี่น้อง ปลาขึ้นจากสาใหม่ๆสดๆ
เกลือลงจ้ะ หมูจีกะจี
ในบรรยากาศคักริม
ชูรสจ้ะ
หนองจ้ะ ริมหนองริมห้วย
ชูรส น้ำปลา
ปลาลงไป
เออ
ผู้จี้กะจี้ผู้ต้มกะต้มผู้
เออเออ
มื้อนี้ใส่รสอัน
ปิ้งกะปิ้ง
มื้อนี้ใส่รสดีจักหน่อยกัน
จี้จักหน่อย
มีก็ใส่บ่มีก็บ่ใส่
<laughs>
มื้อนี้มี
มีหน่อยใส่หน่อยมีหลายแซ่บหลายเพิ่นว่ามีหลายใส่หลายแซ่บหลาย ยังน้องมากินแซ่บ
อืม
แซ่บปะ
จี้หอยอ่ะ
ไป พริกผงโรยจักหน่อยจ้ะ แซ่บคักปานหยัง
สุดเท่านั้นละ
หอยเล็บมายังแซ่บ
อ๋อมานี่
เขาดังไฟไหมวะ
ประตูสิปิ้ง
ยาตู้
ครับ
เราดังไฟไหมได้บ่
โอ้ยกระเท้าน้ำยานี่ละเดี๋ยวยาก็แล้ว <laughs> ไปจี้หอย
เดี๋ยวแป๊บเดียวนี่ใกล้สุกแล้วนี่ เดี๋ยวหมอพดอีกอ่ะ
มันแซ่บจี้หอยอ่ะ
จ้ะ เดี๋ยวเตรียมล้างไว้โลด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้าวเดียวข้าวเดียว
บ่โดนเนี่ยกำลังนั่นแล้ว
ยากำลังเล่งอยู่
มาดึงแก๊สขึ้นข้าวเดียวถึงจ้ะ
ต้มปลาก็สิมาเป็นตาแซ่บจ้ะพี่น้อง มันดีเนาะปลานี่
ก็นะซิมมือนะ
ปลาห่วยเอาพ่อซิมละติ <laughs> พี่น้อง
เอามันสุกแล้วเด้
โอ้ยเนาะ
จากเรา ก็ยัง ว่าซิมเร็วแต่พี่น้อง
จาง
ตาขาวก็สุกว่าซั่นติปลาห่วย
จ้ะ สุกแล้ว
เอา
จาง
จางเก่าใส่
เอาสุกแล้วเด้บัดนี้
เอาสุกว่าติบัดนี้ พี่น้องต้มปลาสวบท่ง
บ่ได้เฮ็ดยากเด้
เป็นตาแซ่บคักปลานี่บ่สุกยาก
เอา
เอากัน
โอ้ย
สุกก็สุก
มันสมไป
ผักอีตูจ้ะ
ไม่
เอาบ่แม่นผักอีตูไทยเด้ผักอีตูลาวมื้อนี้
อ๋อนี่ตัวเล่า
สมไปมันสมไป
แซ่บคือกัน
เอาผักติ้วเฮาใส่และติเนาะ
ใส่แล้ว
ติ
ไปหอยเมตัว
บาดมีแต่แนวเป็นตาแซ่บทางนี้จริงๆปลาขาวพี่น้องทางนี้ต้มปลา
อันนี้ไปหีบอันนี้เลยเด้อจ้ะอยู่กลางหนอง
ต้มปลานี่เป็นตาแซ่บคัก
ขอซิมอีกจักรอบกันขมอำลำแซ่
เอาซิมกัน <laughs> ว่ามันมาแซ่บตินี่น่ะ
บแซ่บ ขมอำลำแหม
ซิมหลายรอบเสียเบิ่งนะ
แซ่บตัว
ต้มปลาเสือบทุ่ง พี่น้องบ่เคยได้กินจักเที่ยได้ปลาเสือบทุ่ง
อืม แซ่บจ้ะหอม
แซ่บ
ยาใส่ปลาไว้แน่บักลา
แซ่บเลยเนาะเอา
ถุงน้ำบักลานั่น
ละเฮา
ติดหยังบ่ล่ะลูก
ปะ
ไป
อีดม
เอ้าปันไงมันน่า
หมูปิ้งยังวะ
เอา
มันน่าติด
จี้บัดนี้
เอา
มันสิดังขึ้นหรือสิมอดเนาะบัดนี้เนาะก็เป็นช่วงนั้น พี่น้อง แต่ได้ปิ้งไป ปิ้งได้จี้ไป
หอยอ่ะ
ไปที่ห้องแล้ว
ต้มปลาเฮา จะแซ่บค่ะพี่น้อง ไปซ้ำโอ้โหโดดบัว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 แม่
เพียบักขาม
บักขาม
เอาไปเจียวหม้อต้ม
เป็นตาแซ่บคัก มาเอาเด้อหม้อต้มบักหอยบัดนี้
เอา
เอาปิ้งปลาไก่สุกไปบัดนี้เฮา
โอ้มัน
ใกล้ได้กินแล้ว
มันน้องมันกิน
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
สุกไปหลายแล้ว
ตำบักฮงเด้อจ้ะบัดนี้ตำบักฮง เอาเผ็ดเผ็ด
เผ็ดอยู่แล้ว
เผ็ดอยู่แล้ว
เอาหลายถุงไปเล่นยังก็แพง
เอาเผ็ด
เอาถุงไปเล่นยังที่เรียบ
ยั่วโอ้เป็นตาแซ่บแต่น้องหอมคักตำบักฮงก็เลย กินกับปิ้งปลาเอาน้องไผ่มาซิม
เอาซิม
ซิมมันก็น่ะบักละ
ซิมมึงนะ
นี่ พอเอาไป
ลูกทุ่งเฮาโลด
ลูกทุ่งนี่ละมือนี่ละอยู่ทงอยู่ทาเฮา อยู่ห้วย
เป็นไง
จังได
น้องไผว่ามันจืดไปจักหน่อย
<laughs> น้องไปว่ามันจืดเอาหยังปลาแดกติ
ใส่ปลาแดกติบัดนี้
แม่นขาดปลาแดก
ปลาแดกน้ำปลาใส่
บ่ได้มา
ปลาแดกบักนาวใส่ตัว
ปลาแดกใส่แต่ปลาแดก
แม่นขาดปลาแดก
พี่น้อง
ขาดปลาแดกเอา
เรียบร้อยแล้วเด้
โอ
ทางนี้ก็สุก้ติเอาเรียบร้อยกันตำห้องขึ้นได้กินเฮาบัดนี้
เอาแซ่บแล้วบัดนี้
แซ่บแล้วแซ่บแล้วพี่น้อง อุ้ยตำบักหุ่งเป็นตาแซ่บพี่น้อง
เด้อจ้ะมากินข้าวริมหาด
<laughs> มื้อนี้บ่แม่นกินทะเลเด้อจ้ะ เอากินห้วยเพิ่นเอิ้นห้วยแอ่งเนาะ
ห้วยแอ่ง
ห้วยแอ่งเด้อพี่น้องนี่บรรยากาศดีครับ เย็นสวยๆอยู่ เอาเรียบร้อยแล้วจ้ะตำบักหุ่งเฮาปิ้งปลา อุ้ยเป็นตาแซ่บครับพี่น้องตำบักหุ่งเผ็ดๆกินกับต้มปลา แซ่บๆนำกันเด้อจ้ะมาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินนำกันจ้ะ แนวแซ่บๆ
เด้อเอิ้นหมู่พ่อใหญ่มาบัดนี้
มาเด้อมาเด้อบัดนี้กินน้ำแน่ปะนะ
หอยย่างนัว
หอยย่าง
มาเด้อจ้ะ กินข้าวกับปิ้งปลากับต้มปลา
สองเบ้านี่สิไปงุ้มหมูหอยมา
กินข้าว
โอ้
ปลาสวดทุ่ง
หอยแซ่บ
เอาแม่น้องไผดิเข้าไปเอา
ไปแล้ว
เตี้ยห้อยก็ปั่นใหญ่แท้
หลายกินอยู่อัน
กับพ่อดอกนะ
ทงยุทธากินนั่นล่ะ มันคือสิได้สอนเนาะเห็นนี่สิได้บ่กราบปักหอยติ ตักสอนเนี่ย ได้กราบปักหอย
สิใหญ่ไปหนาเตี้ย
ได้แล้วน้องไปได้แล้ว
จานบ่เป็นหยังดอก
หัวปลาตัว
ใครอยู่หมานอยู่เนาะ
เอาอยู่นี่ดา ครับ
ยับให้ เอา
ถึงบ่
ลองไปได้สอนไปสอนคบกันบ่
ได้แล้ว
พี่เอาละละ
มาเด้อพี่น้อง ตูดไปตูดมาอยู่
ตูดไปตูดมาตูดสองไปของฮอตบ่ได้เลยเตี้ย
เอาอีกเออ
มาถึกน้ำมูนี่ เป็นไงเป็นแหขี้ซี่ได้รุ่น
บ่ต้มน้ำหมูเตี้ย
บ่
ว้า โหบ่เถือก
กินครั้งแรกลงไปตึกอีกถึกเนี่ยบัด เขาเอิ้นแหขี้ซี่
กินน้ำมูเรา
เออ
ลงไป
ของเฮาถือว่าเฮ็ดเป็นเหหมานอยู่มื้อนี้เนาะ
เนี่ยบ่ขี้ที่ปานใด
เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าอยู่
ปุรุ่นปลานิลไป
อันปูรุ่นก็ได้
ปูดา
2 ถึง 3ตัวปูดาก็ได้
ไปเดินปลาต้ม
ปลาต้ม
ปลานิ่น
เหยียบบ่เหยียบไล่ออกก็มันได้สามเด็ดต้มสาม
ตัวใหญ่ๆนี่ว่าติของหลานคุ้มบึ๊บเตียนออกบึ๊บโอ้ยเสียดายครับ
ซุ่มกันติไปนู่น
อืม
ซุ่มแน่บ่แน่
นอนเนี่ยนอนนะ
คือเป็นสีคึมๆมาแล้ว
ลูกแหใกล้หัวมันเนาะเหยียบเต็มตีนก็เน้นเลย
ก็เสียดายเนาะ
โอ้ย
โอ้
บรรยากาศ
อยู่รถมาต้าน
บรรยากาศสุดยอดเลยพี่น้อง
มาต้านปลาบ่ หมอปลาบ่ขวม
หอยเป็นไงล่ะแซ่บบ่น้องสิน
ครับ
จังไว้เน่าติเด้อนี่
ไม่เน่านี่
คือเรียกว่างจับว่างจับว่างอย่างก็มีกันดอก
ผัด ผัดใส่
ปลาแซ่บเนาะ
แซ่บอยู่
ใบโหระพา
ไอ้ กี้บ่เห็นเลย นี่หอย
น้องไผกับน้องมันสินไปงมบักหอย
มีตัวเอาอันนี้ไปนี่เอาอัน แบ่งตำหูไม้ถ้วยมาลงทางนี้นำ
ข่อยก็
ยกไป
ข่อยก็แนมนะ
ยกบ่ ยกมาบ่
เออ
แนมน้องมันสินกับน้องไผ
นี่ดา
ยาวอยู่มื้อนี้
ก็ได้เป็นแก้ว ซิมปลาปิ้งมูดู
เฮ็ดเจียวก่อน
เฮ็ดแก้วจะบ่ละ ตำหุ่งแล้ว
ไปโลด
มีได้บ่
น้องว่าสิน
ปิ้ง
ยังคือเส้น นั่นไว้มันมีบ่ นั่นแหมอยู่ในถุงเอามากันน่ะสวยแก้วลูกขึ้นไปเบิ่ง เห็นบ่ลูก
เนี่ย
สวยแก้วอยู่ในถังน้ำแข็งเฮาแหม
ถ้วยน้อย
สวยน้อยๆเห็นบ่
ย่างมื้อเช้าเฮาเนี่ย
มี
น้องไปใส่หั่น
กินตำมะฮุ่งเลยล่ะลูกมา
บ่ยานได้เฮ็ดอยู่
ยังก่อน ถ้วยแก้ว
เอาแนม
สวยแก้วใส่หนอน
โอ้ปลาคือปิ้งนัวจ้ะ ข้างหลังมันคือว่า
ๆปลาไข่จนโตข้างหลังไผ่
แบบว่าน้องกินสิกินกับอัน บักหอยจังซี่แหม
คนโบราณต้น
แก้วบ่ได้
มีแก้วเบาละ
มี
จัดไปฮะ
มีครบหมด
พี่พงอยู่ไหน
อยู่ในกระทาน
ตัวน้อยๆไข่เลยน้องไข่
เป็นน้องไผ่แล้วนี่ แซ่บบ่
ปาก
บุกคักเด้นี่ก็ได้น้องไผกับน้องกินลงไปทก ตกปลา
ตกปลาได้จักโตบ่บุ
งมบักหอย
เดี๋ยวจะพาไปตีปลาสูตรอยู่มีโอกาส
สูตรหลายบ่
ปลาสูตรหลายได้ไงด่า แม่น ปลาสูตรอยวน ฟ้องทางแค่นดงไหม
ปลาไทยเร็ว
ปลาตัวใหญ่แต่ปลาสูตรน้อง
ใหญ่ตัวมีแต่ตัวใหญ่ ตัวงาม
2 ตัวโล 3 ตัวโล ตัวโล
เป็นสูตร
มันเป็นสูตรเอ้า
เอาเฮ็ดไป
ไปตื่นมัน กับบักหอย
อิ่มเดี๋ยวไปไง ว้าย
เอา นี่ด่า
ไปไงเล่าบ่ใครกินข้าวเที่ยงพี่น้อง มามา
กินเต้ากับกินแรง
สองห้องป้าเรากินสวยบ่
เล่าบ่ใครกินข้าวเที่ยงคือหมู่นี่ ยกเรียบไหม
เมื่อซ่อนนี่
อ๋อ
ตอนยาง
ปลาเติบ ไปเติบปูด้วยนี่
จ้างกินไว้ก็5 โมง
โอ้
5 โมงแรง
โมงแรง
โอ้
แต่พูดแล้วเปิดข้าวตอนเบื้องข้าว
หนูยัง
แรกเลย
ยังกินอยู่
ข้าวสวย
ตัววาง
ผู้เฒ่า
เจ้ายัง กินมึง
ก็ต้องห่วงจังครับ จะได้ขอบคุณ FC สุหมองทุกบ้านแล้วครับมื้อนี้โอ้มาตึกปลาอยู่ บ้านเฮาส่วนมากทางบ้านพี่รุ่นเอิ้นหวยแองแต่ว่าทางพี่ก็เพิ่นเอิ้นบ้านหวยเอียงดอกหวยแรงเพิ่นบ่
เอิ้นหวยแองเฮาติ
หวยแองนี่ล่ะ ก็ถือว่าได้พอได้อยู่ได้กินพอได้ต้มได้แก้วอยู่พี่น้องก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับเที่ยงนี้มื้อนี้พี่รุ่นพร้อมทีมงานครับสวัสดีครับ
จ้า